มาครับ เราอยู่ซุ้มที่ ครอบนะครับ เย่ <laughs> ซุ้มครอบ เอาอะไรเพื่อน เฮ้ยคุณเปียกครับ เอาอะไรครับ เอาอะไรครับบอกไง แป๊บ เอาหนมเอาหนมได้ปะ
เอาครบ เฮ้ยอันยังง่ายนะ
เฮ้ยลมมาลมมา มันเบาอ่ะ
ทดสอบได้ไหมทดสอบได้ไหมครับ
ให้ลองอันหนึ่งครับ เอา ให้ลอง เอาลองครับเบ๊บ เอ้ยแรงไปแรงไปครับอันนี้ ครับครับ ก็ไปเลยฮะ คุณเบ๊บนะฮะ โอ้ย เสียไปหนึ่งแล้วนะฮะ โอ้ย อันสุดท้าย เพื่อน ไปครับเพื่อน มาที่มุมแนวนี้นะฮะ โอ้โห อีกนิดเดียวนะฮะ โอ้โห ซุ้มนี้นะเราพลาดไป mission ไม่ complete นะครับ ไม่เป็นไรเพื่อน โอ้ ไม่เป็นไรนะฮะ เมื่อกี้พลาดไปนิดเดียวฮะ
ได้มากนะครับ
อ๋อพลาดไปนิดเดียวครับ หมดไปแล้วนะครับ ซุ้มเราไปต่อที่คลิปต่อไปครับ ไปต่อที่ต่อไปครับ ปิดคลิปนะครับ ปิดเนี่ยเอามือมาปิดกล้องอ่ะ
ก็ไม่